โอ้ย มันนี่ เบิ่งเอา เบิ่งเอา นี่ครับ โอ้ ผลงานความหมาน หลายโลอยู่นี่ กราบสวัสดีครับผมพี่น้องครับ ค่ำๆ แลงๆ ตกค่ำตกแลงลงมา ออกท่งคือเก่าครับผมพี่น้อง โอ้ ปลาขึ้นครับ ค่ำมาแลงมา คนเฮ็ดนา ชาวนาเข้าบ้าน แต่ว่าคนหาปลาออกท่งครับผม คนหาอยู่หากิน หากับข้าวออกท่งครับ สวนกับเจ้าของนาเลยก็ว่าได้ <laughs> กลับมาหมายเก่าหมายเดิมของเฮาครับ แต่ก่อนตะกี้เนาะ หลายมื้อ เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้ว เฮาเคยมาใส่อยู่ไฮ่นี่ล่ะ ตะกี้มันเป็นข้าวเหลืองเนาะ น้ำท่วมครับ อันนี้เขาเกี่ยวข้าวแล้ว เขาสูบน้ำออกให้มันยุบ ให้เจ้าของนาเกี่ยวข้าว พอถ้าเกี่ยวข้าวแล้วจูดเฟียงถิ่มแล้ว บัดนี้เขาปล่อยน้ำขึ้นมาอีกคือเก่าครับ น้ำท่วมเต็มเลย มาได้จังหวะพอดีครับ โอ้ ปลาลุยไล่ลุยไล่เลย ดูสิ ปลาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ลุยไล่ลุยไล่ น้ำท่วม น้ำแดงๆ ขึ้นครับพี่ เบิ่งในคลองครับ น้ำคลองมันดันขึ้นมาครับ แดงๆ จังซี่ครับ น้ำเหนือลงมาเนาะ ตะกี้มันยุบลงไปจนน้ำใส น้ำเริ่มดำหมดนะครับ บัดนี้มันดันขึ้นมาอีกคือเก่าครับ เบิ่ง อันนี้เป็นท่งที่เฮาเคยมาใส่ตอนเกี่ยวข้าว เอ้ย ตอนข้าวเหลือง ตอนยังบ่ทันเกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวข้าวออกแล้ว บัดนี้น้ำท่วมขึ้นมาอีกคือเก่าพี่น้องครับ บรรยากาศสิมีบักเผิ้ง ปลาค่อใหญ่ บักเผิ้งมุดเฟียงบ่พี่น้อง ติดตามเบิ่งครับผม เหยื่อเขียดคือเก่าครับมื้อนี้ เขียดยังบ่หลายโตดอก แถวนี้ก็หายากยากเขียดก็ได้ คันเบ็ดเมตร 50 ครับพี่น้อง สลามดำเบอร์ 15 ครับ เชือกไนลอนเบอร์ 9 อันนี้ตะขอไว้ดึงเฟียง <laughs> เบิ่งเหยื่อเขียด ปลาสิขึ้นมาไปนอนนี่ แต่ว่าน้ำกระเพื่อมดีๆ ครับพุ้นน่ะ น่าสิแม่นนะผมว่านั่นนะ คลื่นมันใหญ่ผิดปกติวันเถาะ บ่แม่นปลาเข็งดอกแน่นอย่างนั้น อ่ะ เดี๋ยวเลาะย่างเลาะสักเบ็ดไว้ก่อนครับน้อง เสียบตั้งเบ็ดไว้ก่อนเนาะ ค่ำๆ ยังค่อยใส่เขียดเอา ใส่แต่เว็นหลายเดี๋ยวนกกระยางกินครับพุ้นน่ะ ขาวอากลากอยู่พุ้นน่ะ ดูดิ บินแตกบุ้มๆ ไปนู่นน่ะ ขาวอากลากเลยดูน่ะ โอ้ ไอ้นกกระยางเนี่ย กินเขียดดีๆ เพิ่นนี่ บางหนึ่งย่างยายเบ็ดไปฮอดต้นยูคาสูงมันครับ เบ็ด 30 หลัง ถงเขียดก็บ่ถือไปบัดนี้ โอ้ย ตัวคักเนาะสนุก ยายเบ็ดไปสุดพุ้น ได้ย่างกลับมาตัวเปล่าซื่อครับ แทนที่สิได้เสียบเหยื่อกลับมาพร้อม ย่างมาแต่โตอย่างเท่เลย ขี้ข้าเขา หลายปานนี้บ่ <laughs> ถงเขียดถิ่มไว้อยู่รถพี้ครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แย่แย่แบบนี้ พุ้นย่างไปฮอดพุ้น ต้นยูคาสูงพุ้นน่ะ ย่างไปแล้วก็ยายเบ็ดแล้วก็ย่างคืน ตัวเปล่าๆ คนเลี้ยงเป็ดก็บ่ปาน ขี้ร้ายคัก โอ้ น้ำท่วมทางข้ามแล้ว แต่ก่อนย่างข้ามไปข้ามมาได้อยู่ วันนี้น้ำเพียงเอวแล้ว ว่าน้ำขึ้นเร็วตัวนี้ ปล่อยเต็มที่เลยที่น้ำเนี่ยเนาะ มีข้าวสิเกี่ยวอยู่ไฮ่เดียวนี่แหละ อยู่แปลงเดียวนี่แหละ ทางอื่นเขาก็เป็นข้าวเขียวข้าวน้อยครับ ข้าวบ่ทันมานอยู่ ปล่อยให้เต็มที่เลย เขียดพอบ่น้อนี่ ว่าสิเอาเบ็ดมาเพิ่มอีก เดี๋ยวถ้าลุ้นนำกันครับพี่น้อง <coughs> มาจาก 4 ทุ่มหมดละ จั่งสิออกมา เขียดสิพอบ่บุนี่ คันบ่พอก็เอาปลาเข็งน้อยแล้วมาตื่มกันเอา ปลาเข็งน้อยลงไปน้ำลึกๆ เขียดใส่น้ำตื้นๆ เอาบัดเถาะ เดี๋ยวถ้าลุ้นนำกันครับ มื้อแลง 4 ทุ่ม ขอตัวใส่ก่อน อุ้ย ย่างไปทางเก่าอีกแล้วเด้อบาดนี้ เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่นะ ปานคนเลี้ยงเป็ด ลุ้นทางหน้าพี่น้อง ทางหน้ามีเสียง ปาด ยามมาเป็นสิบๆ หลังครับ บ่ถืก โอ้โห โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับ เหลืองอุ้ยหุยเลย หึ อิหยังล่ะ มีเสียงทางหน้าอีกครับพุ้นน่ะ บนแม่นอีกสิ โอ้โห เอาก่อน เอาก่อน สิหลุด ทางหน้าก็มีเสียงครับพี่น้อง เสียงบุ้มมันนึง อู้ มาแล้ว ตัวแรก เดือนหงายบ่ ปลาอยากอายดิ โอ้ เกือบมันหลุดครับนี่ ถืกปากบางครับเนี่ย ถืกปากบนแต่ว่าปากนอกครับ อย่าบอกเด้อว่าหลุดแล้วอะ ยังบ่ค่อยได้ปลาอยู่ พี่น้องครับ คันเปียกๆ อยู่พี่ครับพี่ เดี๋ยวๆ ตั้งท่าดีๆ ก่อน เฮ้ย เฮ้ย ยังอยู่ครับ แล่นแล้ว แล่นแล้ว โอ้ มันยิงบ่เนี่ย บักเผิง อ้อ เพี้ย บักเผิง บักเผิง ปาด เหลืองหุยๆ เลยเพิ่นเนี่ย ว่าละ เสียงมันบุ๋มบุ๋มอยู่ เอาเบ็ดมาเพิ่ม 20 หลังครับ ใส่ไปทางพุ่น ใส่มาฮอดนี่เสียงมันบุ๋มบุ๋มอยู่ทางนี้แหละ จอด <laughs> ตัวแรกของปีที่ได้ใหญ่ปานนี้ 8 ขีดครับพี่น้อง 7-8 ขีด อยู่แห 7 เซนแล้วเนี่ย กลืนเบ็ดสมังเพิ่นเนี่ย ขอเบิ่งก่อนครับ ป๊าด ตัวเหลืองหุยเลย บ่กลืนครับพี่น้อง ว้าว ป๊าด อย่างอ้วนเลยครับ จอดเลย เป็นทางน้ำขึ้นมาครับ ทางสองหลังติดเลย ฟ้าวมา 10 กว่าหลัง ต้นทางฟ้าวลวด จังครับเนาะ มาถือก็อยู่ท้ายๆ พี่ครับ ก็ยังดี พอมีกำลังใจวันเถาะ ใส่ไว้หม่องเก่านี่ละ ยามเก่า ปีกายมันท่วมเดือนนี้แหละพี่น้องเนี่ย เอาเกี่ยวข้าวแล้วมันท่วมเนาะ ตอนพายุอีหยังมันเข้านะ ปีกายเนี่ย โอ้ย ถืกดีครับ มุดเฟี้ยง ปลาค่อใหญ่มุดเฟี้ยง สองโตแล้ว ไปทางเขาแล้วเพิ่นเนี่ย อ้าปากเซเวเลย แนวใดล่ะครูบา เขียดอีหยังอะมันเนี่ย ทางน้ำไหลครับ ทางรถเกี่ยวมันแล่น ปุ่นน่ะ น้ำเริ่มขามไปแล้วครับปุ่นน่ะ ขามไปทางท่งข้าวเขียวไปครับพี่ จักหน่อยสิคักอยู่ดอกนี่ น้ำนิ่งๆ นะ น้ำบ่ทันนิ่งครับ ปล่อยมันดันขึ้นไปก่อน นี่ครับ โอ้ย ใจเสาะเด้เพิ่นนี่ เขียดฟูหมดครับนี่ น้ำมันขึ้น น้ำขยับขึ้น ใส่ใบไม้เอาขาแตะๆ ไว้ก็พอแล้ว เพื่อน้ำ เพื่อน้ำ เอาละ เอา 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 ยวบ ยวบพุ่นน่ะ เอาอีกแล้ว โอ้ โอ้ ปลาตัว นักเลงครับ โดดใส่เลยเพิ่นนี่ มาละมา โอ้ โตดีครับ เฉพาะมันโดดแฮงแล้วไหม อิหยังล่ะ คือทรงแปลกๆ โอ้ ใหญ่แต่หัวติ คือจั่งใด โอ้ ได้การอยู่ครับเนี่ย บ่ใหญ่แต่หัวดอก <laughs> ทนแล้ว <laughs> คนสิเอาอะ คนสิเอาปลาอ้วนหมด เป็นขวัญถุงให้แหน่ ยังบ่ค่อยหมานเลย ไปย้อนกลับไปทางเฮาใส่ใบไม้มันก็ 20 หลัง วนพอดีครับ วนมานี่ วนมานี่ วนไปพุ้น ตกอำเภอสตึกพอดี สอดไปจักหน่อยชุมพลบุรีฮอดบ้านครับ ทางพุ้นปลาบ่ขึ้นครับ มาถึกอยู่ทางพี้ สามสี่โต ฮ่องน้ำมันขึ้นทางพี้ครับ ขึ้นมาเนี่ย ปลาขึ้นนำฮ่องน้ำ ปลาบ่ทันกระจาย แจ้งแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนสายๆ ครับผม 7 โมงครับ เมื่อคืนหมานไปหลายเติบ เก็บกู้เบ็ดของเฮากลับบ้านยามเช้าๆ ครับ เอ้ย ยามสวยๆ สายๆ จักหน่อย ทางนี้สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หลัง หลังที่สามครับ มีอาการคันก้มครับ ทางพี้ หนึ่ง สอง สาม หลังที่สี่ครับ มีอาการคันก้มๆ ไปลุ้นนำกันครับ เช้านี้สิได้หยังตื่มบ่ เมื่อคืนก็หมานไปคักเติบแล้วล่ะ หลายเติบวันต่อไป เขียดหายครับหลังนี่ หลังพุ้นก็เขียดหายคือกัน อยู่อีกบ่ล่ะ เฮ้ย หลุดอีกแล้ว คันพุ้นคันก้ม คันที่สามพุ้น คือบ่เห็นมีดึง คันนี้หลุด คันพุ้นคันก้ม อยู่อีกบ่ บ่หยอบบ่หยาบ หลุดอีกแล้ว บ่หยอบบ่หยาบ คันบ่เปียก งานหลุด กว่ามันคันหายไปไสครับ หลุดอีกบ่ เอา อยู่ครับ อยู่ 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 โอ้ย อ๋อ อยู่ อยู่ครับ หลังนี้อยู่ อู้ อุ้ย เขียด เขียดไปแล้ว โดนๆ ที่อยู่ให้จักโตหนึ่ง หลุดไปสี่ห้าหลังแล้วครับ คืนกลับบ้าน 5 ทุ่ม เกือบเที่ยงคืน คันยามอีกรอบหนึ่งสิคืออยู่ ถิ่มระยะไว้ห่างโพด ปลามันก็เลยหลุด เมื่อคืนถืกสองหลังเรียงเลยครับ เช้ามา มิดซีรีเลย สี่หลัง คันแทนี่หักไว้พุ้นครับ เบ็ดแปดหลังได้ปลาสี่ตัวเมื่อคืน เช้ามา <coughs> ปานปลาหอยไข่ มิดซีรีเลยวันเถาะ โซนน้ำตื้นมีอาการสามหลังครับพี่น้อง อยู่ทางพุ้นสองหลังครับ อยู่ทางนี้หลังหนึ่ง ไปลุ้นนำกันครับ อยู่ให้จักโตบ่ ว่าเขียดสอยสายครับหลัง โอ้ พุ้น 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 โอ้ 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 ไผ่จวดๆ เลยดูสิ เขียดสอยสายแล้วครับ เฮ้อ เฮ้อ โอ้ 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 แสดงว่าอยู่ครับแบบนี้ อยู่แน่นอน เฮ็ดหลุดมือบ่แค่นั้นละ พุ้น พุ้น เบิ่งเอา เบิ่งเอา นี่ครับ โอ้ โอ้ ปลาค่อใหญ่ครับ ปลาค่อใหญ่ ส่ำตัวเมื่อคืนเลย ว้า ส่ำตัวเมื่อคืนเลย เกือบโล โอ้โห ปากบนครับ ส่วนหนา เยอะ ยอด <laughs> ยอด โอ้ย อิหยังอีก บินมาหยังอยู่เนี่ย บ่ได้เป็นหวัดปานนั้นสิมาพ่นยาให้กันจังได๋ เฮ้ย หนีไกลเด้อ หนังติ๊กน้ำหมดเด้อเนี่ย โอ้ สิกำโซ่กับยันลงน้ำครับ ทางพุ้นมีอาการสองหลังเพื่อนผมดูพุ้น ใส่ไว้ใหม่เมื่อคืนนี่ครับ สี่หลังบ่ ทางพุ้นห้าหลัง ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวไปลุ้นนำกัน หนึ่ง สอง คันที่สามคือบ่เห็นล่ะ สองหลังอยู่นี่ครับ กลมแล้วครับเนี่ย คันที่สามไปใส่เนาะ คันนี้กลมครับ โอ้ คันที่สามขาด เมื่อคืนสายขาดครับ ตัดสายไปแล้วพุ้น เบ็ดซักอยู่พุ้น เบื้องหลังนี่ครับ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ครับ อยู่ อยู่ อยู่ครับ อยู่ ปลาค่อน้อย ใส่ป่น ขาหลังก็ดี ขั้นถัดไปคือนิ่งเนาะบัดนี้ หลุดแล้วนะ มิดซีหลีเลย บ่ขวกบ่คากเลยเพิ่นนั่น เฮ้ย มีอีกหลังหนึ่งนี่หว่า โอ้ อยู่ไกลเพิ่นครับ ประมาณสามหลังพี่น้อง สี่หลังครับ หลังที่สามนี่โตตัดสาย มีขามอีกหลังหนึ่ง เป็นไงครูบา เฮ้ย ยังอยู่นี่หว่า พุ่น พุ่น นอนโคโลอยู่พุ่นครับพุ่นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่พุ่นน่ะ เห็นนี่ นอนเมียบอยู่กอเฟี้ยงนะครับ ทีเด็ด น้ำเพียงตาตุ่ม <laughs> หลับอยู่ที่ไหน อาด ไปเว้นขึ้นอยู่ไหน มานอนหลับอยู่นี่ ขั้นที่สี่ก็ก้มครับพุ่นน่ะ ขั้นที่สามนี่เมื่อคืนนี่กลืนแล้วก็ตัดสายเลย แขวแหนเลยแหล้ว อื้อ ห่วย โอ้ อย่าล้อเล่นแบบนี้สิ เฮ้ย มาซบที่สุดเลย ไปลุ้นหลังที่สี่ครับพี่น้อง ตัดสายมาขึ้น นี่หลังสุดท้ายมันอยู่นี่ครับ มีอาการน้อยๆ นอนหนีบต่อเฟี้ยงอีกบ่ เอา ปลาค่อน้อย เพราะมันแม่นอยู่แล้วนั่น นั่น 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 ลอยลาย ลอยลาย นี่ดิ ลอยลาย ลอยลายครับพี่น้อง ลอยลาย ลอยลาย เก็บเลยครับตัวนี้ ป๊าด ตอนหน่อยแต่ว่าอ้วนครับ คุณภาพซะเหลือเกิน ปลามาขึ้นครับเนี่ย ปลาตอนเช้า โอ้ สอง สี่ หก เจ็ด อาจารย์เหรอ
เนี่ย แปลงเนี่ย
ไหน อ๋อ
ตัวกำลังกิน
คิดไปไหน คิดไม่เห็นทำเลย ปล่อยร้างให้เขาเลี้ยงงัวไปแล้ว
นี่มีฝุ่นเนี่ย เอ้ย เป็นลูกน้องเจ๊ตัว โอ้ ไหลดีดีกว่าน้ำ ติดแน่ละมึง แม่งจอ เอางาจอเลยเนาะ
สองงาเหรอ
สอง ปลาเข้าปลาออกมันเสร็จหมดแล้ว น้ำคันว่ะ
คันหอยเปล่า
คัน
คันน้ำเน่า
ไหลบึ้ง หน่อยเด้อ ปลาหมอเต็มเลย ดูเขาเนี่ยเนาะ
ครับ อู้ มันขึ้นทางโน้นนะปลาหมอ
ฮะ
จบจับจบจับจบจับ
เดี๋ยวในบ่อเข้าดีในป่า
เดี๋ยวน้ำยุบมันก็ลงบ่อหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่ขายแล้ว นั่นเองดีกว่า
วิทย์เอง
วิทย์หรือเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย มันก็เข้านี่ แม่งก็เอาไว้หน้าแรงๆ เนี่ยให้ใกล้ๆ เกี่ยวข้าวรอบสองที่มันยึดมันเนาะ
ครับ
ปลามันจะโต
ปีที่แล้วเขาเหมาเหรอ
เพื่อนกัน
หาน้ำสะอาดสะอาดล้างจะหน่อย โอ้ ถือว่าหมานใช้ได้เลยพี่น้องเอ้ย ได้บักเผิงมาสองโตครับ นอกนั้นก็ไข่เป็ดอ้วนๆ นี่ครับ พอได้ พอได้วันเถาะ <laughs> จอด ผลงานความหมานครับ ผลงานความหมาน หลายโลเยอะนี่ หนักแขนตึงๆ เลย นี่ นี่ บักเผิงสองโต มันไปอยู่ที่เพิ่นนี่ คือโตเหลืองๆ ล่ะเพิ่นนี่ สุดยอด เขียดหมดนะครับ เดี๋ยวไปหาจับเขียดกัน ไม่เสียเอาลูกปลาเข็งหน่อยมาใส่ดีครับ ลองลูกปลาเข็งหน่อยเบิ่งเนาะ ว่ามันสิกินดีบ่ แต่น้ำมันตื้นครับ ตอเฟียงมันหลาย ย่านมันปลาเข็งมันไปฟันตอเฟียง นี่ครับ ความหมาน กลับบ้านกันครับพี่น้อง สวยแล้ว ป้าแดดฮ้อน สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเว้นไว้จะคืนหนึ่งสองคืน จะค่อยมาใหม่ ขยับไปหมายใหม่ซะก่อน <laughs> ซ้ำแต่หม่องเก่าๆ หลาย ปลามันสิฮู้ โอ้ย